อ่านยังอ่านแล้ว เออ อันนี้ก็อ่านแล้ว มา กูมาโค้งสุดท้ายของข้อสอบกันนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไป ทำข้อสอบเซตสุดท้ายเนาะวันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปเจอเส้นทางที่ เราฝันใฝ่ นะครับกูทำคลิปให้ เพราะว่าครูสอนไม่จบแค่2หน้า3หน้าเองนะ จริงๆจริงๆ ถ้าเราเรียนตลอดครู สอนถึงที่เราเรียนแล้วนะ เอาดี ไม่ได้มีข้อไหนที่ทำไม่ได้เลยถ้าเรียนตลอดนะครับ แต่ไม่เป็นไรทำให้ก็ได้เพราะรักแหละ มาแล้วลุยเสียเวลากันเยอะแล้ว ข้อสอบมี2 part เหมือนเดิม part แรกเป็น part ของข้อสอบ ข้อกาปรนัย21 ข้อ 21 คะแนน ข้อละคะแนนเลยนะ ไม่ใช่เบาๆนะข้อละคะแนนอ่ะ ซึ่งข้อให้ง่ายๆมีเยอะมาก และก็ข้อที่เป็นข้อเขียนอีก3ข้อ ข้อละ3คะแนนเป็น9เนาะซึ่งจะ weight ตามแบบ1 2 3อะไรก็ว่าไปหรือ2 3 4อะไรประมาณนี้ให้มันเป็นแบบ9คะแนนรวมๆซึ่ง ข้อสอบไล่แต่ข้อแรกนะครูไล่ให้แต่ข้อแรกเลยนะ เขาบอกว่าข้อ1บอกว่าข้อใดต่อไปนี้จุดจุดจุดเกี่ยวกับการแจกแจงทวินาม ไอ้4ข้อที่ครูโอให้ไปเนี่ยคือการแจกแจงทวินามหมดแหละมันคือความหมายหมดแหละแต่อันไหนมันเป็นข้อเท็จของมันเนาะ อย่างข้อที่ให้ไปเนี่ยทั้ง4ข้อคือถูกทั้งหมดนะจำเอาก็ได้ว่าถูกทั้งหมดแล้วก็ไปดูในช้อยเองว่าอันไหนมันผิดต่างจากนี้แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยจำเอาอันนี้ไม่ยากการทดลองสุ่มมี2รูปแบบสำเร็จกับไม่สำเร็จไงทวินามมันมีแค่2ไงมีทวิสำเร็จกับไม่สำเร็จ ความสำเร็จเป็น P และความไม่สำเร็จก็เป็น1ลบ P ไงหรือว่าเป็น Q แค่นั้นเขียนอาจจะเขียน Q มาอาจจะเขียน1ลบ P มาก็ถูกอยู่ดี ข้อที่3เป็นการสุ่ม n ครั้งอิสระต่อกันนี่ไงก็ถูกและเขียนในรูปแบบของ n ของ x tilde b วงเล็บ np ใช่ไหมก็ใช่อย่าไปอาจจะหลอกแบบซิกมาลงไปเงี้ยหลอกเก่งซะด้วยครูโอ ไปต่อ ข้อที่2มันเป็นรูปแบบของการแจกแจงต่างๆนะมันง่ายมันง่ายมันง่ายที่สุดอย่างเช่นข้อนี้บอกว่า x tilde b วงเล็บ4แล้วก็ 0.4 ไอตัวที่ให้มาตัวแรกข้างหน้าเป็น n นะตัวข้างหลังเป็น p นะ ซึ่งค่าของ p เท่ากับ2คืออะไรคืออย่างนี้ สูตรปกติถ้า p เป็น 0.4 q จะเท่ากับ 0.6 เพราะต้องบวกกับ p ให้เท่ากับ1ทันปะ p เป็น 0.4 q เลยเป็น 0.6 เพื่อให้บวกกับ p เป็น 1 แค่นั้นเลยมี p กับ q แค่นั้น สูตรมันคือ ถ้าตรงนี้สูตรเป็นอย่างนี้นะ px เท่ากับ2เราได้อยากได้2ถูกต้องไหม x จะเป็น2นะสูตรมันคือเท่ากับ4คือตัว n นะตัวข้างหน้านี่4เลือก2เห็นปะ คูณกับ 0.4 ที่ให้ไปก่อนนั้นนี่เป็น p ยกกำลังเลข 2 ที่เลือกไปเมื่อกี้ แล้วก็เอา 0.6 ที่เหลือเป็น q เนาะ ยกกำลังเมื่อกี้เอาบนลบล่าง 4 ข้างบนลบ 2 ข้างล่างเหลืออยู่ 2 เนี่ยจบแล้ว ข้อนี้ก็ไปคุมคำนวณหาตามปกติ ไปคำนวณหาตามปกติ เห็นปะไม่ยากไม่ยาก ข้างบนก็จะเป็น 4 เลือก 2 คืออะไรก็เป็น 4 แฟกไง หารด้วย 4 ลบ 2 แฟก 2 แฟกไง ตามสูตรปกติ 0.4 กำลัง 2 ก็เป็น 0.16 เห็นปะล่ะ 0.6 กำลัง 2 ก็ 0.36 เอาทุกอย่างหาให้เสร็จแล้วเอามาคูณกันก็จะได้คำตอบ เห็นไหมเบาๆไม่ได้ยากไม่ได้ยาก ข้อ 2ทำเหมือนกันน้อยกว่า 1 คืออะไร น้อยกว่า 1 เอ้ามีตัวเดียวนี่ปกติอะตัวเลขที่เป็น x มันเริ่มจาก 0ลูกไปจนถึงตัวเลขหนึ่งซึ่งตัวเลขเนี้ยมันจะถึงตรงไหนนี่ถึงตรงข้างหน้านี่ไงถึง 4 0ถึง 4 และตัวเนี้ยมันคือ 1 ถูกต้องไหมมันน้อยกว่า 1 ซึ่งน้อยกว่า 1 มีตัวเดียวคือ 0 ดังนั้น สูตรเดิมคือ px น้อยกว่า 1 คือ px เท่ากับ 0นั่นแหละอันเดียวกันนะน้อยกว่า 1 เท่ากับก็ 4 เลือก 0 คูณกับ 0.4 ยกกำลัง 0 ไง แล้วคูณ 0.6 ยกกำลัง 4 นี่ไอ้4เลือก 0 อะไรก็ช่างเลือก 0 ได้ 1 0.4 อะไรก็ช่างเลือกกำลัง 0 ก็ได้ 1 0.6 กำลัง 4 6 6 36 36 36 ก็ไปหาคำตอบมากรอกลงตรงนี้ก็จะได้คำตอบแล้ว สบายสบายประมาณนี้ ข้อ 4 อย่างเงี้ย x tilde b 0.4 มากกว่า 1 ล่ะ มันเป็นสิ่งตรงข้ามกันลูก ถ้า px มากกว่าหรือเท่ากับ 1 เนี่ย จะเท่ากับ 1 ลบ px น้อยกว่า 1 ลูก เห็นปะตัวมากกว่าก็เอา 1 ลบตัวที่มันน้อยกว่าไง ซึ่งไอเนี่ยหนูหามาแล้วในข้อเนี้ยเนี่ยในข้อเนี้ยมันคือเดียวกัน ซึ่งข้อนี้คือเอาข้อข้างบนมาเอา 1 ลบออกก็ได้คำตอบแล้วเห็นปะไม่ได้ยาก ถ้าไม่เข้าใจไปดูในหนังสือนะครูก็สอนเรื่องพวกนี้เยอะมาก ไปดูไปดูไปดู หมดแล้วนะ ไปแล้วนะ3ข้อแล้วนะ ข้อที่ 5 ทีนี้ ข้อที่ 5 ก็เล่นอยู่กับที่เดิมเนี่ยเห็นไหมอยู่ระหว่าง 0 ไปหา 2 ก็มีแค่ 1 ก็สูตรเดิมเปลี่ยนจากเลขพวกนี้จาก4เลือก 2 4เลือก 0 ก็เป็น 4 เลือก 1 เห็นปะก็จะเป็น 4 เลือก 1 0.4 ก็ยกกำลัง 1 ไป 0.6 ก็ยกกำลัง4ลบ1ก็เหลือ 3ทันปะเอ๊ะไม่ได้ยาก หรือว่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 3 ก็มี 1 กับ 2 เอ้า 1 เราหาอยู่ไหนนี่ 1 เราหามาแล้วนี่อยู่ตรงนี้นี่ 1 เราหาอยู่ข้อก่อนหน้านี้ 2 เรายังไม่หาเราก็หาแค่ 2 เราไปบวกกับ 1 ไงเราหา 2 มาเป็น 4 เลือก 2 0.4 ยกกำลัง 2 แล้วก็ 0.6 ยกกำลัง 2 เฮ้ยคุ้นๆเหมือนหาแล้วหาแล้วนี่ ข้อ 2 เห็นปะข้อ 2 ก็หาแล้วข้อ 5 ก็หาแล้วข้อ 6 ก็เอาข้อ 2 ข้อ 5 มาบวกกันแค่นั้น มันเอามาใช้อย่างนี้ได้เลยหนูไปพยายามหานะคุณครูเอากิมมิคเล็กๆน้อยไปไว้ข้อกันก่อนหน้านี้แล้วเอามาหาได้ ข้อ 7 ข้อ 7 หามิวลูกมิว x ของทวินามหรือว่าของ x tilde b นะ b แปลว่า binomial แปลว่าทวินามเนาะมิวมันคือ np จำสูตรเลยมิวเท่ากับ np n อยู่นี่ p อยู่นี่ ดังนั้นคำตอบมิวมันเท่ากับ 4 คูณกับ 0.4 จบเลยข้อนี้ไม่ต้องอะไรเลย 4 4 16 ข้อนี้ตอบ 0. เอ้ยข้อนี้ตอบ 1.6 จบละเห็นปะไม่ได้ยากเบาๆเลย ข้อ 8 ซิกมาซิกมาคือใส่ root ลูกใส่ root ด้วยนะ และก็เป็น np คูณกับ q นะ มี 3 ตัวนะ npq ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น root n เป็นเท่าไหร่ n เป็น 4 ฮะ ตัวอยู่ข้างหน้า p คือ 0.4 q คือตัวบวกกับนี่ไง ก็เป็น 0.6 ที่เราพยายามทำมาอย่างแรกๆคูณกันให้หมด คุณครูไม่ได้ให้หนูถอด root เลยลูก ในโจทย์ใน choice ครูเขียน root ไว้ให้ พยายามดูก่อน ค่าข้างในตรงจบเลย root ไม่ต้องไปพยายามถอดครูไม่ได้ทำให้หนูลำบากขนาดนั้นสองข้อนี้ทำเหมือนกันนะ pattern เดียวกันเลยนะ ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10ทำเหมือนกันแค่มันยก pattern ลงมา ไปลองทำเสร็จแล้วนะ10ข้อแล้วนะ10ข้อย่อยแล้วนะเนี่ย ข้อ 11 เปลี่ยนจาก binomial เป็น z ซึ่ง z แปลว่าการแจกแจงแบบปกติระฆังคว่ำเนาะเราต้องเข้าใจกันว่าระฆังคว่ำเราเป็นอย่างนี้ พื้นที่ใต้ระฆังคว่ำแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งฝั่งนี้เป็น 0.5 ฝั่งนี้เป็น 0.5 ถ้าเปิดในตารางสมมุติเปิดตรงเนี้ย 0.25อย่างเงี้ยไปเปิดในตาราง จะได้ค่าฝั่งซ้ายทั้งหมด คุณครูพูดแล้วในคาบเราต้องฟังบ้างต้องได้บ้างเนี่ยในคาบ ทีนี้พูดถึงตารางค่าที่เป็น curve ใหม่ก่อน ตารางค่าที่เป็น curve เนี่ยมันจะเป็นตาราง curve ระฆังคว่ำเนาะแบ่งครึ่งครึ่ง 0.5 0.5 และก็ถ้าไปเปิดตามตารางเหมือนครูโอบอก มันก็จะได้ค่าฝั่งซ้าย ค่าฝั่งซ้ายเป็นต้นมานะ ถ้าอยากได้ค่าฝั่งขวาก็เอา 1 ลบกับค่านั้นออก มันก็จะได้ค่าฝั่งขวา มาลุยฮะ เวลาไปเปิดตารางเนี่ยอย่างเช่น p น้อยกว่าหรือเท่ากับ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2.24 หนูไม่เปิดตารางเลย เลื่อนไปตารางแฟนแฟนแฟน2.24 อยู่ไหน แป๊บนึง อันนี้ลบหน้านี้ทิ้งก่อน นี่ 2.24 ฮะ 2.2 อยู่นี่ แล้วหลักข้างบนมันเป็น 0.0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 ตำแหน่ง ดังนั้น 2.2 อยู่นี่ 2.2 0 1 2 3 4 อยู่ตรงนี้นะ เราจะเอาค่านี้ไปตอบเลย ไปตอบเลย ดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ 0. 2.24 แค่นั้น แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากเลย และข้อ 12 อย่างเงี้ย เห็นปะมันเป็นแบบฝั่งที่มันมากกว่า ดังนั้น ไอ้ตัวมากกว่าครูโอบอกแล้วว่าตัวที่มากกว่าเนี่ย 2.24 เนี่ยมันจะเท่ากับ 1 ตัวที่มันน้อยกว่า ก็คือ 1 ลบตัวที่มันน้อยกว่าฮะ นี่ 2.24 แล้วก็ไปเปิดตารางอะไรตามนี้เลย เปิดตาราง 2.24 หรือถ้าสังเกตดีๆ ข้อเมื่อกี้เราหาแล้ว ข้อเมื่อกี้เราหาแล้ว ดังนั้นเอาข้อเมื่อกี้มาใช้นะครับ เท่ากับ ก็จะได้ค่าเอาข้อเมื่อกี้นะ จากข้อเมื่อกี้นี้นะที่ได้มาใส่ตรงนี้ลบกันแล้วก็หาคำตอบ เห็นไหมสบายสบาย ข้อ 13 ข้อ 13 P มีช่วง P มีช่วงดังนั้นเอา P ไปไกลๆก่อน Z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.41 ก่อนไปไกลแบบนี้วิ่งไปไกล ลบกับ P Z น้อยกว่าหรือเท่ากับลบตัวใกล้ฮะ 2 3 แบบนี้จบแล้ว เอาตัวไกลลบตัวไกล เปิดตารางเหมือนเดิม เปิดตารางเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเดี้ย ลุยต่อข้อ 14 กำหนดให้ z เป็นตัวแปรสุ่มมาตรฐาน เฮ้ย มีตัวน้อยก่อนนี้ก็น้อยกว่าแล้วนี่ก็หาตามตาราง ตัวมากล่ะครูโอ ตัวมากตัวเนี้ยก็เอา 1 ลบกับตัวน้อยไง z น้อยกว่าเอ้ย1 z ลบกับตัวน้อยงี้ เท่ากับ แล้วก็ไปเปิดตาราง แล้วก็หา 1 ลบ วิธีจำนิดนึง มีวิธีให้จำนิดนึง วิธีจำนิดนึงคือ ค่าพวกเนี้ย มันเป็นระฆังคว่ำเนาะ มันอยู่ใต้นี้ ดังนั้น พยายามอย่าเอาข้างบนเนี่ย แล้วก็เอา1ลบกับฝั่งล่าง เห็นปะมันเป็นเทคนิค เป็นเทคนิค อันนี้ถ้าเรียนในห้องกูพูดเรื่องนี้บ่อยมากพูดเรื่องนี้บ่อยมาก พยายามจำอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไปดูข้อ 15 ฮะ ข้อ 15 เปลี่ยนรูปแบบเป็น n n วงเล็บ 30 16 30 16 ไอ้ 30 ที่ให้มาเรียกว่ามิวลูก 16 ให้มาเรียกว่าซิกมากำลังสอง ไม่ใช่ sigma boy ซิกมาเฉยๆ เราต้องหาให้เจอด้วย เห็นปะซิกมากำลังสองเป็น 16 ลูก ซิกมาเฉยๆเป็น 4 ไง 4กำลังสองเป็น 16 เห็นปะล่ะ เห็นไหมเราก็จะได้แล้ว ทีเนี้ยตัวที่เราจะใช้มีแค่ 2 ตัวคือ 30 กับ 4 นะ ไม่ได้ใช้ 16 เลย สูตรมันบอกว่า z นะ จะเท่ากับ x ลบด้วยมิวส่วนด้วยซิกมา ซึ่งข้อนี้ x ให้มาเป็น 38 ฮะ ลบมิวคือ 30 นะ ซิกมาเป็น 4 นะ ดังนั้นข้อนี้เท่ากับ 8 หาร 4 ตอบ 2 ข้อนี้มีแค่นี้เลย ในนั้นมีแค่นี้ไม่ได้ยากเลย ข้อ 16 เนี้ย มิวเป็น 40 ซิกมาเป็นซิกมากำลัง 2 เท่ากับ 36 ใช่ปะล่ะ ซิกมาเฉยๆก็เท่ากับ 6 ไง 6 6 36 เห็นปะ ดังนั้น z เหมือนเดิมเขาหาค่า z ใช่ปะล่ะ z เท่ากับ x ลบด้วยมิวหารด้วยซิกมา ซึ่ง x เป็น 22 นะข้อนี้ ลบมิวเป็น 40 เอ้ยติดลบแน่ แล้วก็หารซิกมาเป็น 6 ฮะ ก็จะเป็นลบ 18 ส่วน 6 ซึ่งเท่ากับลบ 3 ก็ไปหาลบ 3 ให้เจอ เขาไม่ได้หาตารางเลย ข้อไหนมีหาตารางข้างล่างคุณจะเขียนว่าเปิดตารางหน้า 3 ข้อไหนไม่มีตารางไม่ต้องหา เปิดแค่นั้นพอ ลุยข้อ 16 เสร็จแล้ว ไปดูข้อ 17 ข้อ 17 เนี่ยต้องเปิดตารางได้ไหมดูตารางหน้า ตาราง z หน้า 3 ลุยฮะ ปกติที่มันให้มาเป็นตาราง n ปกตินะตามปกติเลยเรื่องปกติคือตารางกราฟ N กับ Z คนละตารางกันนะ มันมีตาราง Z ที่ให้มาเป็นระฆังคว่ำไปเปิด ตาราง N ก็จะมีเป็นหลายๆหน้า มี N ตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 100 ซิกมาตั้งแต่มันก็จะเยอะเยอะมาก ดังนั้นเขาเลยพยายาม เอ๊ะ มันมีวิธีการลดระยะเวลาในการคำนวณโดยการเอาแปลง n เป็น z ก่อน หรือแปลง x เป็น z ก่อน เพื่อให้ได้ค่าค่าหนึ่งของ z แล้วไปหา z ง่ายเลย อย่างข้อนี้เราจะแปลงเป็น z อย่างเช่น px น้อยกว่าหรือเท่ากับ 104 เนี่ย เราจะแปลงให้เป็น pz น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเปิดตารางทันปะดังนั้นไอ้ตรงที่จะมากรอกตรงนี้ได้จะต้องเป็น z เนาะไปหาค่า z เท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมาซึ่งข้อนี้เหมือนกับข้อเมื่อกี้คือให้มิวมาเป็น 90 ซิกมากำลัง2เป็น 25 แสดงว่าซิกมาเดียวเท่ากับ 5 ไง 5 5 25 เห็นปะล่ะ ง่ายๆ ดังนั้นแทนค่าลงไปเท่ากับ 104 ที่เขาต้องการ ลบกับ 90 คือมิวหารด้วยซิกมาคือ 5 104ลบ90 เป็น 14 ลูกหาร 5 5 35 มันเกินใช่ไหม5 2 เป็น 10 เศษ 4 ใส่จุดเติม 0 เป็น 40 5 8 40 แสดงว่าข้อนี้เป็น 2.8 ก็ไปเปิดตารางหาว่า PZ น้อยกว่า 2.8 เป็นเท่าใด แล้วก็ตอบ เราเติม0ให้มันก็ได้ ถ้ากลัวหาไม่เจอ ก็เติม0ให้มันเป็น 2 ตำแหน่งเห็นปะล่ะ แล้วก็ไปเปิด ประมาณนี้ แล้วตัวมากครูโอ้เหมือนเดิมตัวมากทำให้มันได้ค่า z ก่อน อย่างเช่นข้อนี้ px มากกว่าหรือเท่ากับ 92 เนี่ย จะเท่ากับ pz มากกว่าหรือเท่ากับค่าไหน เสร็จปั๊บเราก็เอา 1 ลบ pz ที่มันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับค่านั้นสิ เห็นปะมันก็จะได้เหมือนกัน ไปลองทำดู ไปลองทำดู ง่ายๆเบาๆ ข้อ 19 เป็นข้อให้ฟรี ถือว่าข้อให้ฟรีแล้วกัน บอกว่า pz น้อยกว่าค่าสักค่าหนึ่ง ไอ้ค่า k ที่พูดถึงเนี่ย ไปเปิดดูในตารางเนี่ย อย่างเช่นข้อนี้ 0.9406 ไปหาในตาราง ถ้าเจอปั๊บตอบได้เลย เพราะมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ถ้าเจอแล้ว เครื่องหมายตัวนี้เป็นมากกว่า เอา 1 ลบ แค่นั้นเลย แต่ใน choice ครูไม่ให้ครูหนูทำยากขนาดนั้น มันเป็นข้อฟรีเนาะ ครูให้น้อยกว่าไป แล้วนั้นไปเจอ 0.9406 ไปหาฮะ 0.9406 ในตารางเนี้ยมีแค่อันเดียว หาให้เจอก็จบ 0.9406 อยู่ไหนฮะ 94 940 940 940 9405 94 94 94 94 94 นี่ไง 9406 มันอยู่ที่ 1.5 ลูก แล้วไปดูหัวมันสิ แสดงว่าเป็น 1.56 เนี่ย อันนี้ 0 1 2 3 4 5 6 มันคือ 1.56 หนูก็เอา 1.56 มาตอบ จบเลยข้อนี้ ง่ายๆเลย ไม่ได้ยาก และข้อ 2 ข้อสุดท้าย เหมือนกันกับข้อก่อนหน้านี้ แต่แค่เป็นโจทย์ เป็นโจทย์ยังไงลูก อ่านโจทย์ให้ตีความให้ออก นักเรียนชั้นม.6 มีการแจกแจงปกติ โดยมีน้ำหนักเฉลี่ย อันนี้นอนหนูหาย น้ำหนักเฉลี่ย 50 ลูก อันนี้คือมิว ส่วนเป็นมาตรฐาน อันนี้คือซิกมานะ ซิกมาบอยเลย ไม่ใช่ซิกมากำลังสอง บางคนเอ๊ะ ครูให้ซิกมากำลังสองมาหรือเปล่า ถอดรูทเป็น2 ผิดเลยนะ มี choice ด้วย ครูทำ choice รองรับเสมอ เป็น 4 ดังนั้นข้อพวกนี้น้ำหนักไม่เกิน 40 แปลว่าอะไร แปลว่า px ไม่เกิน 40 ดังนั้นเราต้องแพงเป็นต้องแพงไม่ใช่ ต้องแปลงให้เป็น pz ไม่เกินอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ซึ่งไอ้สูตรเดิมก็คือเอามิวไม่ใช่มิว เอา x ลบมิวหารด้วยซิกมาเหมือนเดิมเลยสูตรเหมือนเดิมเดียเลย ก็คือเอา 40 ฮะ ลบกับมิวคือ 50 นะข้อนี้ แล้วก็ซิกมาเป็นเลข 4 เลยนะ ดังนั้นก็จะเป็นลบ 10 ส่วน 4 เห็นปะแล้วก็ไปคำนวณหามากรอกตรงนี้ติดลบไปเปิดตาราง แล้วก็หาค่าออกมา จบเลยข้อแรก ข้อ 2 ว่า p 52 น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 62 ทำเหมือนกันกับข้อก่อนหน้านี้คือเปลี่ยนเป็น pz ก่อน 52 50เอา 52 ไปคำนวณลูก เอา 52 ไปคำนวณโดยการลบด้วยมิวก็คือ6คือ 50 เนาะ มิว 50 หารด้วยซิกมาคือเลข 4 นะข้อนี้ ดูซิว่ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ z ซึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ 62 ก็เอา 62 ไปลบ 50 ที่เป็นมิวนะ หารกับ 4 ที่เป็นซิกมา ได้ค่าอะไรก็เติมมันจะเป็น 2.5 เป็นอย่างเงี้ย เป็น 2.87 อย่างเงี้ย สมมติ เอา 2 ค่าเนี้ยไปหาในตาราง z ปกติไง ก็คือปกติ pz เราก็จะเอา p ไกลเนาะ ก็คือ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2.87 อย่างเงี้ย ลบกับ p ใกล้ก็คือ z 2.5 อย่างเงี้ย ซึ่งครูไม่ได้บอกว่าไอ้หาคำนวณตรงนี้เป็น 2.5 กับ 2.87 นะ ไปคำนวณหาเองนะ คุณครูสุ่มมั่วเฉยอย่าไปคิดว่าเอ้ครูโอตรงนี้มันหารเป็น 2.5 ไม่ใช่ บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้ไม่ได้ต่อกันนะ คุณครูโอทำให้ดูว่ามันสมมุติว่าเฉยเวลามันนิดเดียวเนาะ ประมาณนี้ ซึ่งหมดแล้วนะนี่ข้อสอบมีแค่นี้ มีแค่นี้เลย และข้อสอบข้อเขียนคุณครูโอไม่ได้เอามาให้ แต่คุณครูโอจะบอกว่ามันเป็นยังไงบ้าง ข้อสอบข้อเขียนออกง่ายๆเลยคุณครูโอออก ครูโอจำได้ว่าครูโอไม่ได้ออกไบโนเมียลด้วยซ้ำปะไม่ได้ออกไบโนเมียลเลย ออกนี่เลย ออกมาฝั่งนี้เลย ออกมาฝั่ง เดี๋ยวนะ ออกไบโนเมียลสิ ออกข้อ 3 1 ข้ออันนี้ 2 คะแนน และก็ออกข้อเนี้ย ข้อเนี้ย 2 ข้อนี้รวมกันคือหามิวกับหาซิกมาอีก 3 คะแนน แล้วก็ไปออกข้อแบบ 2 ข้อนี้ แบบนี้นะ อีก 4 คะแนน นี่ข้อเขียนไปหาดู ประมาณนี้ ประมาณนี้ และวิธีการหาข้อสังเกต อันนี้คุณครูเอาข้อสังเกตมาให้ดู คนที่ฟังเข้าใจก่อนอันนี้จบก็คือโอเคสอบได้แล้วนะ แต่คนดูตรงนี้เผื่อมันจะช่วยอะไรหนูมากขึ้น ดูนี่ สมมติครูโอบอกว่า นักเรียนทุกคนหาซิหา p สมมติให้เปิดหานะ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.25 เราจะหาง่ายมากคือการเปิดไป 1.2 อยู่นี่ อันนี้จุด20 21 22 23 24 25 วงเล็บปั๊บเอามาตอบ 0.8944 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าเอาหา p z มากกว่าหรือเท่ากับ 1.25 จิโกเราจะเอา 1 ลบกับค่านี้ 0.8944 ซึ่งการลบเลขมันทำได้ยากสำหรับบางคนเนาะเอา 1 ลบออกคุณครูโอ้ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขจะทำยังไงเอาประมาณว่าเอา 10,000 ลบกับ 8,000 กว่าออก ก็จะเหลือ 0.8899 ก็จะเหลือประมาณ 1,000 0 ตรงนี้ พยายามเอาตัวนี้บวกกับตัวนี้ให้มันเป็นเลข 9 อ่ะ ตรงนี้บวกตัวนี้เป็นเลข 9 อันนี้บวกกับ 4 เป็นเลข 9 ก็เป็นเลข 5 บวก4เป็นเลข 9 ก็เป็นเลข 5 ไม่ใช่ 5 ดิ บวกตัวสุดท้ายมันต้องเป็นบวกเป็น 10 เนาะ เป็นเลข 6 ประมาณนี้ เราก็จะได้ค่าออกมาค่าหนึ่ง แต่มันการมานั่งบวกมันเสียเวลาทันปะ สิ่งที่เราทำได้คือยังไง เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นตัวมากอย่างเงี้ย มันจะสามารถบอกได้ว่า มันคือตัวที่เปลี่ยนเป็น z น้อยกว่าหรือเท่ากับลบตัวนั้นได้เลยลูก ลบค่านั้นได้เลย นั่นหมายถึงถ้ามันมากกว่า 1.25 มันคือค่า z ที่น้อยกว่าลบ 1.25 คิดภาพตามครูนะ กราฟมันเป็นอย่างนี้ 1.25 อยู่นี่เรารู้ และลบ 1.25 อยู่นี่ เรารู้ว่ามันระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้มันเท่ากันถูกต้องไหม เราอยากหาฝั่งเนี้ย เราก็แค่เอาฝั่งนี้มาตอบ เพราะมันเท่ากันแล้วตรงกลาง เก็ตปะ ดังนั้นง่ายๆเลยถ้าเราอยากหาลบไอ้ที่มันมากกว่า 1.25 เราก็ไปดูลบ 1.25 ลบ 1.2 อยู่นี่ อันนี้ 20 21 22 23 24 25 นี่ไง 0.1056 ตรงเป๊ะ เห็นปะ เห็นไหม มันดูง่ายขึ้นนิดนึงสำหรับคนที่รู้ แต่ไม่รู้ไม่เป็นไร เอา 1 ลบหนูทำได้คุณรู้ ประมาณนี้ฮะ สุดท้ายนี้ครูฝากไว้ด้วย เวลาไปไหนมาไหนคิดถึงครูด้วยนะครับ และก็ครูอยู่ตรงนี้เสมอนะ เวลากลับมามาถามหาครูได้เลย ครูไม่ไปไหนหรอก ถ้าครูไปครูจะไม่ไปไกลจะอยู่แถวๆนี้แหละ เนาะ อย่าลืมนะครับ จำหน้าครูไว้ได้ด้วย กลับมาไปครูโอ้เจอตรงไหนทักครูด้วย มอม้าสระอาโออ่างสระโอวอแหวน6ตัวเหมือนเดิมเลย ทักครูโอนะครับ และก็ขอฝากไปยังเด็กๆทุกคนที่ครูโอสอนทั้งสองห้อง ครูรักทุกคนเท่ากัน ครูรักลูกเท่ากันทุกคน ครูให้ความรู้ได้เท่านี้ หลังจากนี้เป็นชีวิตของหนูละ หนูต้องไปใช้ชีวิตของหนู ไปตามเส้นทางที่หนูชอบ ไปตามเส้นทางที่หนูฝันใฝ่ ขอให้เจอเส้นทางที่โอเค แล้วก็ขอให้เจอเส้นทางที่หนูมีความสุขมากๆในทุกวันทุกเวลาที่หนูเข้าไปอยู่เส้นทางนั้น ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีความสุขกับเส้นทางนั้น พยายามเอาตัวเองออกจากความรู้สึกนั้นให้ได้ แล้วก็พยายามหาเส้นทางที่มันโอเคกับตัวเอง การ drop เรียนหรือว่าการอยู่ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้อง อยู่เพื่อคนอื่นเป็นความสุขอยู่ไป และก็พยายามใช้ชีวิตให้คนอื่นรักเราเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้ทำตัวน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะจำคุณครูโอในรูปแบบของครูโอที่ครูโอพยายามบอกให้จำแล้วก็กลับมาทำหาครูโอด้วยครูโอรักทุกคนจำชื่อได้ทุกคน และก็รักพวกหนูมากๆ โชคดีครับผม บ๊ายบาย